สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแถวถนนมณีนพรัตน์นะครับ แถวอันคือเมืองเชียงใหม่นี่นะครับเนาะ มาที่นี่ครับเรามาเยี่ยมชมวัดเก่าแก่ที่สวยงามแห่งวัดหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ วัดป่าเป้าครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ วัดป่าเป้านี่นะครับ ก็เป็นที่ฮู้กันว่าเป็นอันแหล่งรวมศรัทธาของคนไทยใหญ่นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนไทยใหญ่คนพม่าอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่คนเมืองเหมือนกันนะครับ ก็นิยมที่จะมาวัดป่าเป้านะครับ ทางในวัดป่าเป้านี่ก็มีโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนวัดป่าเป้า เป็นโรงเรียนละอ่อนนะครับ ละอ่อนน้อยไปจนถึงชั้นประถมก็ยังใดนี่นะครับเนาะ เที่ยวเข้ามาในวัดนะครับ ทางหน้าเลยเราก็จะหันว่ามีป้ายนะครับ เป็นป้ายอันบอกแผนที่แล้วก็บอกประวัติวัดป่าเป้านะครับ ว่าเป็นมาอย่างใดนะครับ เปิ้นก็ว่าที่นี่แต่ก่อนนี่มีป่าเป้านักครับ ต้นเป้าเนาะ อ่า แล้วก็มีคนไทยใหญ่มาแปลงนะครับ อันนี้ก็เปิ้นมี คิว อาร์ Code ฮื้อตัวนะครับ สำหรับใครที่ต้องการรายละเอียดเนาะ ไปเสิร์ชหาได้เลยครับ ถัดจากอันป้ายประวัติวัดมานะครับ ก็มีขั้นไดน้อยๆนะครับ ขึ้นไปยังห้องโถงโล่งกว้างนะครับ น่าจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ ถ้าเป็นว่าเป็นบ้านเฮานะครับ ส่วนขั้นไดเปิ้นนี้มีลักษณะเฉพาะของไทยใหญ่หรือของพม่าอย่างค่อนข้างชัดนะครับ เปิ้นแปลงเป็นจั้นจั้นจั้นนี่นะครับ จัดงามนะครับ ลองขึ้นมาบนอันศาลาเปิ้นนะครับ ตูดศาลานี่นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเนาะ เป็นกลุ่มพระพุทธรูป เปิ้นก็คงเอาไว้ใจสำหรับเวลามีพิธีทางศาสนา มีการบวชการอย่างนี้นะครับ ก็สามารถจะมาทำที่นี่ได้นะครับ ศาลากว้างขวางใหญ่โตใส่คนได้นักนะครับ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นพระวิหารนะครับ ส่วนตังลุ่มนี่ก็สะดุดตาว่ามีรูปปั้นคนกำลังแบกกันไม้นะครับ แต่เดิมนี่น่าจะเป็นก้องเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ เป็นก้องเป็นเด้งอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับเอาไว้เคาะ แต่ว่าหุ่นสองตัวนี้นะครับ มีลักษณะเหมือนกับอันผู้ใจแบบล้านนานะครับเนาะ ล้านนาโบราณนะครับ มีการซักยันขี้ปุ๋มลายอะไรอย่างของเปิ้นนั่นตัว ถัดไปก็จะมีบันไดขึ้นบนพระวิหารนะครับ หน้าบันไดก็มีรูปปั้นเป็นคนไทยใหญ่นะครับ ลักษณะเป็นคนไทยใหญ่สองคนเนาะยืนอยู่เนาะ สะพายดาบเห็นด้วยนะครับ เพราะถ้าจะเฝ้านะครับ พระวิหารไว้นะครับ แล้วก็หลังไปก็จะมีทางเตียวนะครับ เป็นขั้นไดขึ้นไปเป็นสองช่องทางนะครับ ขั้นไดเปิ้นก็เป็นของไทยใหญ่แต๊ๆครับ สีสันก็เห็นได้ชัดนะครับ มีเขียวแดงสดใสเลยนะครับ วิหารนี่ก็เป็นวิหารกึ่งไม้กึ่งปูนนะครับ กว้างโล่ง ปืนกับเสานี่เป็นไม้นะครับ เลี่ยมมับเลยนะครับ ปืนโอ้โห เปิ้นก็มั่นแต่นะครับ ตุ๊เจ้าที่นี่เนาะ เจ็ดปัดกวาด วันนี้เฮามาแผวเฮาก็มาร่วมบริจาคทำนุบำรุงสถานที่นะครับ แล้วก็หื้อตังวัดตังวาได้ไปจ่ายเป็นก้าน้ำก้าไฟอะหยังก็ต๋ามสะดวกของเปิ้นเนาะ เข้ามากอยนะครับ บริเวณในสุดของอาคารนี้ก็จะมีกลุ่มพระพุทธรูปนะครับ ที่นี่น่าจะแยกเป็นส่วนของสงฆ์นะครับ ตกแต่งไว้อย่างวิจิตรพิสดารนะครับ เสาเปิ้นนี่ โอ้โห ไปผ่อนี่อย่างกับเป็นเพชรเลยนะครับ เปิ้นแป๋งไว้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ ใส่กระจกจืนอย่างงดงามพิสดารเลยนะครับ เสานี่ตกแต่งแพรวๆนะครับ เป็นเสาแบบลายเพชรนี่ก็กหามหันต์นี่นะครับเนาะ ส่วนมากนี่ก็จะเป็นอันลายดอก เป็นลายเครืออย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นเสาเพชรเลยนะครับ งดงามนะครับ แพรวๆเกือบตึงต้นนะครับ นอกจากที่เป็นเสาเพชรแล้วก็ยังมีเสาที่เป็นลายดอกก็มีนะครับ ใจ๊อันกระจกจืนนะครับ อันนี้ก็มันเมินแล้วก็ค่อยหมองไปหน่อยนะครับ ก็มีความเก่าแก่มานะครับ ตอนใหม่ๆนี่ถ้าจะสวยสดขนาดนะครับเนาะ อันพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ มีลักษณะเป็นแบบพม่าหรือว่าเป็นแบบแบบมอญนะครับ ที่เปิ้นจะมีไอ้อย่างเนี่ยเหมือนมงกุฎสีทองอยู่ตางบนนี่นะครับ ส่วนองค์ตังหน้านี่นะครับ ก็ลักษณะจัดงามนะครับ ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่รู้สึกว่างามนะครับ เตียวต่อครับ มาดูตางเพนี่ก็จะเห็นว่าแสงเงาที่เปิ้นจัดไว้นี่นะ ลงมาตรงพระประธานพอดีนะครับ จัดงามเลยนะครับ คนโบราณนี่เปิ้นก็มีวิธีการที่แยบยลเนาะครับเนาะ ในการใจ๊แสงใจ๊เงา ติดๆกันนี่นะครับ ก็จะเป็นอาคารคอนกรีตนะครับ กึ่งไม้กึ่งคอนกรีตนะครับ เป็นส่วนของกุฏิสงฆ์นะครับ เปิ้นเป็นห้องเป็นห้องย้ายกันไปนะครับ เฮามาดูก็จะเห็นว่าอันพื้นที่นะในวิหารเนี่ยกว้างขวางนะครับ สามารถใส่คนที่มาทำพิธีทางศาสนานี่ได้นักเลยนะครับ โดยเฉพาะพิธีเปิ้นฮ้องว่าปอยส่างลองนี่นะครับ คนเต็มวัดเลยก็แล้วกันนะครับ เปิ้นก็มีส่วนหนึ่งของอันศาลานี่นะครับ ของวิหารนี่นะครับ เปิ้นก็ติดฮูปไว้หื้อกอยนะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบวชปอยส่างลองอย่างนี้นะครับ บวชพระบวชเณรอันนี้เนาะ เปิ้นก็ถ่ายฮูปเก็บไว้นะครับ ก็ใจ๊เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้จัดดีนะครับ รูปต่างๆเหล่านี้มีตึงของใหม่ของเก่าตึงเป็นที่กิจกรรมเป็นบริเวณเป็นสถานที่เป็นบุคคลเนาะอันนี้ก็สามารถเมินไปนะครับก็เอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ได้ใช้อ้างอิงได้นะครับ เราออกจากวิหารนี้มาน้อยนะครับตรงบริเวณทางเดินนี่นะครับก็มี ระฆังนะครับจัดงามโดยสองแกนนะครับลักษณะระฆังอย่างอี้นะครับเราจะเห็นได้มากมายในเมืองพม่าเนาะแต่บ้านเฮาแต่บ่ค่อยหันตะใดเนาะมันจะเป็นระฆังในแบบศิลปะพม่ามีการทำหุ่นอย่างไว้จัดงามเลยนะครับลงจากอันวิหารครับเตียวโดยที่เจ้าไปเนาะ เตียวลงมาจากวิหารก็จะได้ความรู้สึกแข็มอย่างนึงนะครับลงมาตรงนี้มามาตรงศาลานี่นะครับตั้งเตียวลงศาลานี่นะครับเราก็จะเห็นว่ามีขั้นไดมีฮาวขั้นไดนะครับแล้วก็มีเทพพิทักษ์นะครับนะเทพพิทักษ์อยู่องค์หนึ่งแล้วก็มีอันอสูรหรือว่ายักษ์นี่นะครับแหมองค์หนึ่งนะครับหรือแหมโตนหนึ่งเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ราวบันไดนะครับลักษณะของศิลปะเอ่อเป็นแบบพม่าผสมล้านนาเจียงใหม่เฮานี่นะครับจะเห็นได้หลายๆวัดนะครับเป็นศิลปะช่วงที่พม่ามาครองเจียงใหม่นะครับ ตรงข้ามกับวิหารก็จะหันแนวกำแพงเตี้ยๆนะครับซึ่งแบ่งเป็นเขตของพุทธวาสนะครับก็เป็นเขตของพระพุทธเจ้าว่าอันเดอเนาะ แต่ตอนนี้เราจะย้อนไปทางเหนือนะครับเราจะลองเตียวย้อนไปทางเหนือก่อนเพราะว่าเห็นมีอาคารที่เป็นจ้องนี่ครับหลังคาเป็นจ้องเป็นจ้องเนี่ยสวยงามนี่ตั้งอยู่นะครับ ใครฮู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรอย่างนะครับไปหลายเตื้อบ่บ่ฮู้เหมือนกันก็เลยงวดนี้ขอไปดูสักน้อยนะครับ อาคารหลังนี้เปิ้นก็แปลงหัวกั้นไว้นะครับอ่าเป็นหัวเล็กนะครับแทบกุญแจไว้นะครับเปิ้นก็โครงกันไว้เพื่อว่าบ่ฮื้อขโมยโต้ยโจรหรือว่าละอ่อนตอนแตนไปเล่นในอย่างข้างในจะเสียหายนะครับ เราส่องดูทางในก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับหอพระอุปคุตนี่นะครับเป็นหอพระอุปคุตแล้วก็บนจ่องของเพื่อนนี่แกะไม้แกะอย่างไว้จัดงามเลยครับลวดลายนี่นะครับเป็นศิลปะแบบล้านนาพม่าเชียงใหม่นี่นะครับงดงามนะครับบอกว่าจะเป็นรูปปั้นสิงห์ราวบันไดไอ้นี่นะครับมันก็มีการผสมผสานมาพ่องมีหม้อปุรณคตะอย่างนี้นะครับ ถัดจากอันหอพระอุปคุตมาครับ ตังหลังนี่ก็จะเห็นว่ามีอาคารอยู่หลังนึงนะครับ อาคารหลังนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ มาดูเป๋ว่าเป็นพระอุโบสถ มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ เป็นอาคารปูนเนาะ ลวดลายก็เป็นปูนปั้นนะครับ ใจ๊สีสดสวยเลยนะครับ เป็นลวดลายแบบพม่าเจียงใหม่นะครับ พม่าล้านนาเจียงใหม่ว่าอั้นเต๊อะเนาะ เฮาลองเตียวมาดูตังหน้านะครับ ก็จะหันว่าตังหน้าอุโบสถเนี่ย โอ้ จัดงามนะครับ เปิ้นหันหน้าไปตางวันตกเนาะครับ หลังคาแล้วก็จายคานี่นะครับ เปิ้นตกแต่งไว้อย่างวิจิตรพิสดารเลยนะครับ โอ้ มีลายแกะไม้นะครับ ลองแงะขึ้นไปผ่อเนาะ เฮาก็จะหันว่ามีลายปูนนะครับ นอกจากลายปูนแล้วก็มีลายตี้เป๋นอันไม้นะครับ เปิ้นแกะไม้ไว้นะครับ เป๋นลายแกะตี้ค่อนข้างลึกเลยนะครับ โอ้ จัดงามเลยนะครับ ดูไปก็บางเตื้อคล้ายของบาหลีเหมือนกั๋นเนาะ แต่ว่าอันนี้เป๋นเหมือนของพม่า ถ้าเป๋นพม่าแต๊เนี่ย เปิ้นใจ๊อันก๋านต้องสังกะสีนะครับ หรือฉลุสังกะสี ฉลุโลหะนี่เนาะ แต่อันนี้เป๋นใจ๊แกะไม้เลยนะครับ ก็มีความพิเศษตรงนี้หน่อยนะครับ ใจ๊วิธีแกะไม้เลยนี่ก็นับว่าสวยงามในแบบของล้านนาเจียงใหม่ว่าอั้นเต๊อะเนาะ พม่าล้านนาเจียงใหม่ ส่วนตั๋วอาคารเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเป๋นทรงอันโค้งนี่นะครับ เหมือนกับอันพม่าเจียงใหม่นี่นะครับเนาะ ดูๆ แล้วพระอุโบสถนี่นะครับ เปิ้นก็อันทำไว้เหมือนกับพระอุโบสถของวัดบุพารามนะครับ ถ้าใผเกยไปวัดบุพารามตี้อันถนนต้าแป หรือบางคนเจียงใหม่เปิ้นฮ้องว่าวัดอุปานี่นะครับ เราจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆ อย่างอี้ ผมก็เกยอู้ไว้นะครับ วันนี้เข้าไปดูบ่ได้ครับ <laughs> เปิ้นปิดเนาะ เฮาก็จะดูต๋ามต๋ามฮูประตู๋เนาะ มีฮูประตู๋ส่องเข้าไปก็จะหันอยู่นะครับ ว่าตังในมีพระนะครับ มีอันฝาผนังเปิ้นก็เขียนลายไว้นะครับ ก็หมดยะครับ สำหรับอันพระอุโบสถส่วนมากก็บ่มีอะหยังนัก ส่วนตางเตียวนี่ก็จะแป๋งแคบๆ หื้อเตียวได้หมอกคนเดียวนะ เหมือนกับเป๋นปริศนาธรรมไว้ว่าหนตางเส้นนี้สำหรับคนคนเดียวเองนะครับ ไปก็คนเดียว มาก็คนเดียว ลงจากอุโบสถนะครับ เดินไปตังวันตกนะครับ เฮาก็จะมาเห็นหมู่อาคารนะ เป๋นกุฏิสงฆ์อยู่ด้านขวามือนะครับ ตี้เฮาหันตังบนนะครับ อันนี้เป๋นตังลุ่ม จะเห็นว่าเปิ้นทำผนังก๋ำแปงนี่จัดงามเป๋นจั๊นเป๋นเจิงนะครับ ส่วนตังเหนือนะครับ ก็จะมีประตู๋ตางเดินเข้าออกน้อยๆ อยู่นะครับ ซึ่ง ณ จุดนี้เนี่ย ปื๊นเก๊าไม้เย็นๆ เนี่ย เฮาก็จะหันยอดของอันพระอุโบสถได้จัดงามนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ มา เฮาเตียวต่อมานะครับ ต่อมาตางวันออกนะครับ ย้อนปิ๊กมานะครับ เฮาจะไปดูในส่วนตี้เป๋นเขตพุทธาวาสดูครับ เตียวมาก็จะมีช่องประตูน้อยๆให้เราสามารถเข้าไปทางในได้นะครับเราก็จะเห็นว่าทางขวาเนี่ยอาคารทางขวาเนี่ยก็จะเป็นพระวิหารเก่านะครับ อันนี้เป็นพระวิหารเก่า ตอนที่ยังบ่มีวิหารหลังใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อก็ใช้พระวิหารนี้นะครับในการทำพิธีกรรมเป็นของเก่านะครับ วิหารเป็นปูนชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งทิศตะวันออกนะครับ หลังวิหารนี่ก็จะหันว่ามีพระธาตุหรือพระเจดีย์ตั้งอยู่นะครับ พระธาตุนี้ไปพอนี่ทรงเหมือนกับอันที่วัดเส้นฝางนะครับ เป็นระฆังคว่ำนะครับ แล้วก็ตั้งบนฐานปราสาทย่อมุมนะครับ มีซุ้มถึงสี่ทิศเลยนะครับ ในซุ้มนะก็น่าจะมีเป็นนั้นพระอยู่นะครับ เป็นพระพุทธรูปอยู่เนาะ มาดูตรงนี้ก็งดงามนะครับ จากอันบริเวณหัวของเปิ้นเนี่ยจะมีประตูถึงสี่ด้านนะครับ หรือว่ามีซุ้มทางเข้าถึงสี่ด้าน เออสามด้านครับ อ่า ส่วนด้านตะวันตกนั่นก็จะเป็นพระวิหารแตนนะครับเนาะ มันมีประตูแต่ว่าเป็น เป็นพระวิหารบ่มีซุ้มครับ แต่ว่าเป็นพระวิหารแตน พระธาตุองค์นี้นะครับ เป็นรูปแบบพม่าผสมล้านนาเจียงใหม่นะครับ มีสัดส่วนที่งดงาม แต่ก่อนมีหลายวัดนะครับ อ่า บัดเดียวก็เปิ้นก็เปลี่ยนแปลงไปพ่องแล้วนะครับ บางวัดแต่ที่นี่รักษาไว้ได้อย่างดีนะครับ บันไดขึ้นของพระธาตุก็เป็นรูปตัวมอมนะครับ ตัวมอมห้างเปิ้นนะครับ รูปร่างสัดส่วนนี่สวยงามจัดเหมาะเลยนะครับเนาะ โอ้ ดีใจที่เปิ้นยังอนุ อนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ อ่า ส่วนเทวดานั่งไว้นี้อาจจะเป็นไก่ๆมาหน่อยนะครับ ของยุคใหม่สักหน่อย ในซุ้มนะครับ เราไปกอยนะครับเป็นซุ้มทั้งสี่ทิศก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปแบบพม่าอยู่ตรงในนะครับ ถึงสี่ทิศแล้วเราก็จะเห็นแกนของพระธาตุตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า แล้วก็มี มีอันพระนั่งอยู่ถึงสี่ด้านนะครับ อันนี้ก็จะแปลงแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นกวงโล่งเข้าไปเนาะ ถ้าปกตินี่เขาก็จะแปลงเป็นซุ้มตันนะครับเนาะ แต่อันนี้ซุ้มนี่จะโล่งเข้าไปเห็นแกนของพระธาตุทางในได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่น่าดูอย่างนะครับ รอบๆพระธาตุก็จะมีรูปสิงห์นะครับ ตั้งถึงสี่มุม ตัดมุมก็จะมีซุ้มเจดีย์น้อยๆ ผมก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นฮ้องว่าไอ้หยังนะครับ อันนี้นะครับ เป็นซุ้มเจดีย์น้อยๆ แล้วก็มีรูปปั้นพระอยู่ตังในนะครับ จะว่าเป็นอันเสื้อวัดกาก็ยังใดอยู่เนาะครับ อาจจะเป็นอันสาวกกาอย่างนี้ต้องเดาเอาละครับ เดี๋ยวผมนี่ผมเดาเอานะครับเนาะว่าอาจจะเป็นอัครสาวกซ้ายขวานะครับ โมคคัลลาสารีบุตรนะครับ ซ้ายขวา เพราะว่ามีสอง สองข้างนะครับ มีมุมทางวันออกนะครับ ด้านเพิกวันออกในสองมุมสองด้านนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีนะครับ อันนี้จะเป็นทางวันออกเฉียงใต้นะครับออกเฉียงใต้นี่ก็จะมีแหมองค์หนึ่งนะครับอ่าก็อาจจะเป็นสาวกเบื้องเบื้องอะไรอย่างฮะเบื้องซ้ายเนาะครับ น่าจะเป็นพระโมคคัลลาเนาะอันนี้เนาะครับ ส่วนทางปูนนี่น่าจะเป็นสาวกเบื้องขวานะครับเป็นพระสารีบุตรเนี่ยนะอันนี้คือเดานะผมเดาล้วนๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะเห็นว่ามีสิ่งที่น่าสังเกตก็เป็นเสาตุงกระด้างนะครับ มีเสาตุงกระด้างต้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตุงกระด้างอยู่ตรงบนนี่นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการปูจาโดยการใช้ตุงตุงก็เหมือนธงนี่นะครับเนาะแต่เป็นธงถาวรก็เลยกลายเป็นตุงกระด้างต้นใหญ่นะครับ อันนี้ถ้าจะของเก่าโบราณแต้นะครับ มีตุงอยู่ตรงบนนะครับ เสาก็มีเสา ตั้งบนฐานนะครับ เป็นฐานแปดเหลี่ยมอะไรอย่างนี้เปิ้นอาจจะมีปริศนาธรรมอะไรอย่างไว้พ่องก็บ่ฮู้นะครับ ลองเดาออกกันคนเดียวนะครับเนาะลองแปลเอาดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเสาสี่ต้นอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมอยู่บนนั้นบัวหงายอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเสามีตุงอยู่ตั้งบนนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับจะน้อยกว่าต้นตะกี้น้อยนะครับ อ่าแล้วก็น่าจะเป็นของใหม่นะผมเดาเอาให้เหมาะนะครับ ว่าน่าจะเป็นของใหม่เพราะว่าสีสันอะไรอย่างมันก็ดูใหม่กว่านะครับ แล้วก็ต้นน้อยกว่าเนาะ เรามาดูอันพระธาตุใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลวดลายปูนปั้นบอกว่าจะเป็นใบไม้เครือเถาเป็นเทพเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ จัดงามเลยครับแต่ก่อนที่มีนักนะครับ มีดาใครได้กูวัดอะแต่ประเดี๋ยวมันเขียมไปติ๊กติ๊กอะตู้เจ้าสมัยใหม่ที่พวกก็เปลี่ยนไปเป็นนั้นแผ่นต้องเหลืองต้องค้ำกันเหี่ยหมดนะครับ ลายหมู่นี้ก็เลยหายไปน่าเสียดายนะครับ อันนี้ถ้าอนุรักษ์ไว้นี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับเนาะตั้งที่ตะวันตกนี่ก็เราจะเห็นพระวิหารเก่านะครับตั้งบนก็มีซุ้มปราสาทตั้งอยู่นะครับ อ่าบอกว่าจะขึ้นไปอย่างใดนะครับสำหรับซุ้มปราสาทตั้งบนก็เลยบอกว่าจะเป็นอย่างใดเนาะ ตั้งลุ่มนี้ใกล้ๆกันก็จะมีหอพระอุปคุตอยู่ในสระน้ำน้อยๆนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ตามสมัยนิยมเนาะครับ ที่คือมีพระอุปคุตนี่นะครับเนาะ เราเตียวออกมาจากเขตพุทธาวาสนะครับ เราจะไปดูในวิหารหลังเก่าสักน้อยนะครับ ที่น่าแปลกใจสำหรับผมก็คือว่าการวางผังของอาคารต่างๆของวัดนี้นะครับ มันจะปิ้นจะลิ้นหรือปิ้นด้านกับรูปแบบของไทยเฮานะครับ คือของไทยเฮาเนี่ยจะเอาด้านหน้ามาทางวันออกเนาะ อ่า เอาด้านหลังไปตะวันตก ส่วนของตั้งนี้นะครับ เปิ้นเอาด้านหน้ามาไว้ทางวันตกหมดนะครับ เอา เอาอันทางหลังไปวันออกนะครับเนาะ อันหน้าวิหารก็ไปทางวันตกเนี่ยนะครับ แปลกดีนะครับ เปิ้นอาจจะมีวิธีคิดอะไรอย่างของเปิ้นนะครับ น่าศึกษาเหมือนกัน เอามาตั้งในก็จะหันว่ามีรูปเขียนนะครับ มีลวดลายประดับนะจัดงามแล้วนะครับ ดูแล้วเป็นฝีมือของช่างพื้นบ้านนะครับ ความเก่าแก่มันก็ทำให้สีให้อย่างนี้มันดูคลาสสิกแล้วก็เข้มขลังนะครับเนาะ เข้ามาตั้งในนี่ก็จะเห็นว่าวิหารเปิ้นทำช่องอะไรอย่างต่างๆเป็นโค้งๆนะครับ เป็นมุมโค้ง ทำให้ได้แสงเงาที่งดงามแปลกตานะ แทนที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เวลาอันเปิ้นทำช่องต่างๆนี่เป็นโค้งเนี่ยมันก็จะได้แสงที่นุ่มนวลโค้งไปตามโค้งนะครับ ตรงกลางก็จะมีพระพุทธรูปแบบพม่าตั้งอยู่นะครับ เป็นพระประธานนะครับ ตั้งบนฐานประดับด้วยกระจกสีอย่างจัดงามเลยนะครับ วิจิตรพิสดารสวยงามมากเนาะครับ ถ้าเป็นใหม่ๆนี่ก็ถ้าจะซ้ำเปล่งปลั่งเหล่านี้เนาะครับ อันนี้ก็อยู่มาเมินเก่ามาน้อยก็ได้แหมความรู้สึกหนึ่งนะครับ ได้ความรู้สึกเก่าๆเข้มขลังนะครับ เรามาดูทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็จะมีช่องนะ ตรงกลางก็มีช่องหนึ่ง ทางซ้ายก็มีช่องหนึ่งครับ อ่า เป็นช่องน้อยๆสุดต่างก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็เดาว่าน่าจะเป็นอัน พุทธสาวกเบื้องขวานะครับ ก็เป็นอันพระสารีบุตรนะครับเนาะ เปิ้นก็ทำให้เหมือนพระพุทธเจ้ายังนะครับ ก็เหมือนกับว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีสภาวะที่เหมือนกันอย่างประมาณอย่างอี้นะ <laughs> ผมเดาเอานะครับเนาะ แต่ว่าน้อยกว่าองค์น้อยกว่าพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นองค์ประธานอยู่ตรงกลางเนาะ นอกจากพระเจ้าทั้งหลายแล้วนะครับ ก็ยังมีเครื่องปูจาอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นอันหิ้งอย่างอี้นะครับ หิ้งแบบพม่านี่ครับ เอาไว้ใส่พระใส่อย่างนี้นะครับ ก็งดงามนะครับ เป็นศิลปะแบบโบราณที่งดงาม ก็เก็บไว้อนุรักษ์ไว้นี่ก็น่าดีใจนะครับเนาะ ตั้งลุ่มมันพระนี่นะครับ ก็จะมีรูปปั้นเหมือนเป็นรูปปั้นฤาษี แต่ผมเดาเอาว่าน่าจะเป็นหมอชีวกะนะครับเนาะ อ่า น่า น่าจะไม่ใช่ฤาษี น่าจะเป็นหมอชีวกะ เพราะว่านั่งอยู่บนดอกบัวบานเหมือนกันนะครับ ก็หมอชีวกะนี่เพิ่นก็เป็น อ่า พระอริยะเจ้าไปแล้วนะครับ ผนังในส่วนบริเวณของพระพุทธรูปนี่นะครับ อ่า จะถูกทาด้วยสีแดงนะครับสีแดงเข้มๆก็ทำให้ดูเข้มขลังนะครับ ดูมีพลังนักขึ้นนะครับเนาะ สวยงามนะครับ บวกกับที่มีแสงเงาเข้ามานี่ โอ้ งามแต๊ๆเลยนะครับเนาะ ใครที่ไปแอวนะครับ ถ้าเปิดเปิดนี่ก็โชคดีเข้าไปดูไปถ่ายรูปได้นะครับ มุมแสงสีนี่งามนะครับ ทางขวามือนะครับ ก็จะมีช่องเหมือนกับทางซ้ายนะครับ มีช่องเหมือนกัน แล้วก็มีพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งอยู่นะครับ อ่า ผมก็เดาเห็นแล้วครับว่าน่าจะเป็นพุทธสาวกเบื้องซ้ายนะครับ เป็นพระโมคคัลลาเนาะครับเนาะ หิมพระนี่เพิ่นก็จะมีจ้องแสงทำให้เกิดเงาเกิดแสงที่งดงาม ตอนนี้เรามาดูตรงลุ่มนะครับ จะเห็นว่ามีรางนะครับ มีรางระบายน้ำ เปิ้นใจสำหรับว่าเอาฝุ่นเอาขี้เหงื่อออกทางเพหรือบางเตื้อเปิ้นล้างอะไรอย่างนี้ก็เอาน้ำไหลออกตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ ที่อันสามารถที่จะเอาเอ่อของที่เป็นน้ำเป็นอย่างไหลออกไปเวลาล้างอะไรอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งของแสงสว่างนี่นะครับ ทำให้บรรยากาศภายในมีความสงบนะครับ แล้วก็มีความเข้มขลังนะครับ เราไปนั่งอยู่นี่นะครับ อู้ มันเงียบสงบเย็นใจนะครับ รู้สึกนิ่งนะครับเนาะ นี่เรามาดูตรงอันรูปเขียนนั้นภายในนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรูปเขียนที่บ่ได้คมชัดเป๊ะๆอย่างทั่วๆไปนะครับ แต่ก็มีจังหวะลีลาแล้วก็โครงสีที่งดงามเลยนะครับ พูดถึงว่ามีความงามนะครับ แต่เป็นความงามแบบโลคอลนี่ที่เปิ้นว่านะครับ เป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านนะครับ นอกจากคุณค่าทางความงามแล้วนะครับ รูปเหล่านี้นะครับ มันก็บันทึกวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ลงไปบ่น้อยเลยนะครับ อย่างเช่นการแต่งตัวกาการกินการอยู่นะครับ ความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะครับ ของคนสมัยนั้นเนี่ยเปิ้นก็เอามาใส่เข้าไปในรูปเขียนเหล่านี้นะครับเนาะ ใช้เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ได้นะครับ คนรุ่นหลังๆก็มาดูก็จะรู้ว่าคนสมัยนั้นเปิ้นแต่งตัวกันยังได้อยู่กันยังได้ฮบกันยังได้นะครับ มีเฮือมีอะไรอย่างเป็นรูปแบบอย่างใดพ่องนี่นะครับ สำหรับ คนสมัยก่อนนี่นะครับเนาะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะหลอมรวมเอาทั้งความเชื่อวิถีชีวิตอะไรอย่างต่างๆของผู้คนนะครับ ลักกลั่นกรองออกมาเป็นรูปภาพเป็นสีสันเป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็เอามาบันทึกไว้นะครับ สมัยก่อนเปิ้นบ่มีกล้องถ่ายรูปบ่มีอะไรอย่างนะครับ ก็อาศัยศิลปินเขียนเอาไว้ข้างฝาในวิหารอย่างเงี้ยนะครับเนาะ คนประกอบหวังว่าคนบ่มาทำลายของอะไรอย่างในในวิหารนะครับ ก็จะได้คงอยู่เมินนานนะครับมีเครื่องใจไม้สอยอย่างนี้นะครับ เป็นหิ้งพระเนาะ แต่ก่อนบางคนบอกว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะครับ ของตังพม่าหรือไตใหญ่เปิ้นนะครับ ก็งดงามนะครับ แล้วก็มีตุ้งกระด้างนะครับ มี อ่า รูปนกยูงนะครับ อ่า อย่างที่เคยอู้ไว้หลายๆเตื้อว่านกยูงเนี่ยมันเกี่ยวกับเจ้าเองนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีเจ้ามาอุปถัมภ์พ่องกับมูนะครับ มีรูปนกยูงอยู่ คุณค่าของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มีนักมากมายแท้ๆนะครับ คนเฮาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าได้รู้ถึงความจริงของชีวิต ก็จะทำให้แต่ละชีวิตนี่มีคุณค่านะครับ ถ้าเฮาบ่รู้ความจริงของชีวิต เฮาก็รู้สึกว่าชีวิตนี่บ่มีคุณค่าใจไปเรื่อยเงี้ยไปเรื่อยนะครับเนาะ แต่เรารู้ว่าความจริงของชีวิตเป็นอย่างไร เฮาเกิดมาเพื่ออะไรอย่างแล้วนะครับ เฮารู้ความจริงเหล่านั้นแล้ว เฮาก็จะมีความสุขนะครับ ถ้าเฮาได้ค้นพบหาความจริงแห่งชีวิต จากลมหายใจที่เฮายังมีอยู่นี่นะครับเนาะ วันนี้มาดูวัดนี้ก็เหมาะพอสมควรนะครับ ขอฝากกด Subscribe ให้เฮาตัวนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านสุขสวัสดี มีความสุขทุกท่านครับ จาก Loongtrivo ครับ ขอบคุณครับ